สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่เมือง LA นะคะทุกคน
วันนี้เราจะย้ายโรงแรมแล้วนะคะทุกคน
วันนี้เราได้เวลาเปลี่ยนที่พักอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราพักที่นี่กันมาแล้ว 3 คืนนะคะทุกคน วันนี้ก็จะเปลี่ยนไป เดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ไปที่เมืองเวนิส ซึ่งก็เป็นเมืองที่อยู่ติดทะเลนะคะทุกคน อยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียอีกเช่นเคยค่ะ ระหว่างทางไปที่พักใหม่เรามาแวะเดินเที่ยวที่โอทาวค่ะ LA เป็นเมืองเก่านะคะ
เราจะไปกันที่ย่านเมืองเก่าของ LA นะคะ
เห็นนักท่องเที่ยวไหมคะ กลุ่มนั้นเป็นชาวเอเชียค่ะทุกคนเดินมาเข้ากลุ่ม
กลมกลืนไหมคะ
จะว่าเป็นเมืองเก่าตึกอะไรเขาก็ไม่เก่านะคะ แต่เก่าตรงที่แนนเดินไปตรงไหนก็ได้กลิ่นเยี่ยวแห้งเป็นระยะระยะค่ะ ย่านที่แนนเดินตรงนี้ก็คือช่วงบรอดเวย์นะคะทุกคน กลางวันก็จะเงียบเหงาเหมือนไม่มีอะไร สองข้างทางโดยมากจะเป็นร้านจิวเวลรี่ค่ะ กลางคืนย่านนี้น่าจะเป็นย่านที่มีไฟแสงสีค่ะทุกคน เป็นย่านบรอดเวย์นะ ที่เขามีโชว์กันนะคะ แต่ตามพื้นแล้วก็ด้วยกลิ่นตรงที่เดินมาคะแนนอะไรนะ ความสะอาดเนี่ยแนนเต็ม10ให้ไม่ถึงครึ่งค่ะ มาเจอรองเท้าร้านใหญ่ค่ะทุกคน นี่คือแบรนด์ในดวงใจเลยนะ Skechers ค่ะทุกคน โดนตกมาอีกแล้วค่ะ เป็นคนชอบสีขาวค่ะ รองเท้าโดยมากก็จะเป็นสีขาวนะคะ ว่าด้วยเรื่อง LA ในตรงใจกลางเมืองตรงนี้นะคะทุกคน ถ้าให้แนนมาเดินคนเดียวแนนไม่กล้าเดินนะคะ รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยอะค่ะ จากสิ่งแวดล้อมสภาพผู้คนที่เรามองเห็นแล้วก็บรรยากาศนะคะ นี่ก็คือความเห็นส่วนตัวอีกเช่นเคยค่ะ ผู้คนที่เขาอาศัยอยู่ที่นี่เขาก็คงชินกันนะคะ จากนั้นเราก็จะมาลอง Buffalo Wing ค่ะทุกคน เป็นร้านสำหรับปีกไก่ทอดเลยนะ โดยเฉพาะเลย แนนสั่งเป็น Buffalo Wing แบบไร้กระดูกค่ะ หรือว่า Boneless ก็ปรากฏว่าสิ่งที่ได้ก็อัดมาด้วยแป้งแน่นๆ แห้งๆ ติดแบบนี้ค่ะทุกคน ก็คือ ไม่อร่อย จากนั้นเราก็ขับมาอีก 9 นาทีค่ะ มาที่ซูเปอร์นี้ อุ๊ย ทุกคนใหญ่อลังอัดแน่นไปด้วยของเลยค่ะ อยู่ห่างจากที่พักประมาณ 9 นาทีนะคะ ขับรถดูสิสรรพสิ่งของขายเขาทุกคน เห็นแล้วก็อยากจะซื้อทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ แนนได้บลูเบอรี่ค่ะไป 2 แพ็ค แล้วก็ข้าวที่เขาสำเร็จรูปแล้วอะค่ะ เอามาใส่ไมโครเวฟก็ทานได้แล้วค่ะทุกคน หาไม่ยากนะคะ อยู่ที่ช่องที่เขาขายข้าวสารแหละ นี่ค่ะช่อดอกไม้สวยๆ แนนก็ไม่ได้ดูราคาอีกเช่นเคยค่ะ ซูมดูนะคะ ตบท้ายด้วยไก่ย่าง1ตัวกลับที่พักค่ะ